สวัสดีครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องครับกับผมหอยโข่งเพชรนาคา มื้อนี้มาเยี่ยมยามอีแม่ แม่ยังครับ
แม่ลำดวน
แม่ลำดวน
จ้ะ
ครับอายุจักปีล่ะครับแม่
เจ็ดสิบสองโอ้แปดแปดสิบสอง
เจ็ดสิบสองปี โอ้จำสิลดอายุเจ้าของลงมาบ่เนี่ย
จ้ะ
<laughs> ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีก่อน
จ้ะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับคุณแม่ลำดวน
จ้ะ
เนาะนี่อ่ะถือก่อนพูละขวดแม่นี่ ยุกยาเฮา แม่ลำดวน อายุแปดสิบสองบ่แม่
จ้ะ
อ๋อ เป็นคนจังหวัดใดครับ
คนจังหวัดชัยภูมิมาอยู่
ชัยภูมิ ครับ
อยู่จังหวัดอ่าอินี่นะ <laughs> บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
จ้ะมาได้แฟนอยู่พี่
อ๋อไปแต่งงานแล้วก็ไปอยู่บุรีรัมย์บ่แม่
จ้ะ
อ๋ออยู่ชัยภูมินี่อำเภอใดแม่
เพื่อเกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์
จ้ะ
จังหวัดชัยภูมิแต่ว่าไปปักหลักปักฐานอยู่ที่บุรีรัมย์
จ้ะ
ครับบุรีรัมย์อำเภอ
อำเภอละหารทราย
ละหารทราย
จ้ะ
แถวนั้นเว้าภาษาอีสานใต้แม่นบ่แม่
แถวนั้นเขาเว้าแต่เขมร
ติเขมรอ๋อ
ลาวแต่
อีแม่เว้าได้บ่
เว้าได้อยู่แต่เว้าบ่เป็น <laughs> ฟังเป็นอยู่ฟังบ่เว้าบ่เป็น
<laughs> เอ้าไปอยู่นำเขาเจ้าไปอยู่นำเขาเจ้าบ่นี่เฮ็ดจังได๋บ่นี่เขาเจ้าพากันเว้า
เป็นน้อยๆ
แต่ว่าผู้ใดผู้ใดด่านี่ฮู้จักเบิด
เว้า เว้าอีหยังมาฮู้เบิด
เออด่าแฮ่งด่านี่แฮ่งฮู้ไว
ด่าฮู้ให้ฮู้ไว้
<laughs> ไอ้จังซั่นอ๋ออายุละหารทราย
จ้ะ
ครับอายุแปดสิบสองนะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ปัจจุบันนี่แม่กับผมนี่อยู่จังหวัดชลบุรีนี่เนาะ
จ้ะ
ครับแม่มา
มาเยี่ยมลูก
มาเยี่ยมบ่
มาเยี่ยมหลานเนี่ย
อ๋อมาเยี่ยมหลาน
หลานอยู่นี่
อยู่นี่มาได้จักมื้อแล้ว
ค่ะ มาได้มื้อวานก่อน
ครับ
สองมามาได้สองมื้อนี่แหละ
สองมื้อนี่
จ้ะ
ครับผมโอ้พอดีซบจังหวะหอยโข่งเดี๋ยวมาเยี่ยมยามถามข่าว
<laughs>
ครับแม่แม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอหย่างแหน่ก่อนก่อนก่อนที่จะมากินยาตัวนี้เฮานี่
เจ็บแข้งเจ็บขาบัดนี้ก็
ครับ
ได้บอกลูก ถ้ามียาอิหยังก็ส่งมาให้กินแน่
เออมัน
บอกลูกนะ
มันปวดมันเมื่อย
มันนี่มันก็เลยเอานี่แหละส่งไป ส่งไปก็กิน
อืม
กินลงไปที่แรกเนาะ
จ้ะ
โอ้ มันร้อนเพีย ร้อนสันหลังนี่แม่มองมันเจ็บน่ะ
อ๋อ ครับแม่
วุบ โอ้
มันไหลบ่แม่
มันแมนเด้อนี่แมนเด้อยาเพิ่นแมนเด้อนี่วะ
เออจวดจวดเลยแม่นบ่
จ้าจวดจวดบัดนี้
โอ้กินตัวใดมานี่ก็บ่คือตัวนี้แม่นบ่แม่
จ้า กินมาจนแต่เมื่อคืนนี่กินอันนี้แหละมันคือ
อ๋อ เออกินอันนี้คือเลยแม่นบ่
จ้า
ตัวยาน้ำเฮานี่
จ้า
ครับอ๋ออันนี้แม่บ่
ถ้ากิน
ครับ
เบิ่งเด้อ กินหลาย
อืม
บ่ได้ กินหลายมันจะออกร้อนคอ
ครับ กินหลายแม่นบ่
จ้า
เพราะว่าตัวนี้มัน
ถ้าถ้ากินน้อยๆกำหนดบอกนั่นพอดี
อ๋อแม่กินหลายปานใด
โอ้กินเกินมาไหม
บ่
กินเกินก็
แรกๆแม่นบ่
แรกๆอ่ะ
แรกๆบ่ฮู้เดะติ
นั่นแหละ
เออ
บ่บ่แรกแล้วเที่ยที่สองนั่นแหละเที่ยที่สองเอาคืนอีก
เฮ็ด ครับ อืม
เอาคืนอีกหลายเติบนี่แหละเก็บเต็มแก้วไป
อา ฮ้วย
บัดนี้เอาห้อนคอบัดนี้อู้ตายตายยายยังสิดอกเว้ย
เออ
ว่า
แม่ก็เลยลดลงมา
เลยลด
อ๋อ มีปัญหาเรื่องของการเจ็บปวด
แต่ยามันแห้งจ้ะ
ยาสมุนไพรมันหลายเดะ
จ้ะ
สมุนไพรเข้มเต็มขวด แม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดแม่นบ่
จ้ะ
โรค โรคประจำตัวอย่างอื่นมีบ่ครับ
บ่มีหรอกมีอันเดียวนี่แหละ
เบาหวาน
บ่
ความดัน
มีความดันนั่น
ความดันมีอยู่
จ้ะ
สูงปานใด
อืมเพิ่งเป็นปีที่แล้วนี่
บ่ แต่ว่าก็บ่ได้สูงจนเกินไป
จ้ะ จ้ะ
ก็สิขึ้นแหน่ก็มื้อเลขออกรุ่นเลขแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
<laughs> เออ รุ่น
แม่นแม่นแม่นของเพิ่นแหละแม่นแม่นแม่นความเจ้า
มื้อเลขออกนี่ความดันนี่โอ๊ย ขึ้น อืม มันลุ้นเนาะ
จ้ะ
ลุ้น โอ้ มันสิออก โตเราซื้อบ่พู้นล่ะติ
นั่นล่ะ
ความดันก็เริ่มปรับขึ้น ปรับขึ้นช่วงนั้น
นั่นขึ้นน่ะมันนี่เลยกินยาอันนี้เลยนะมัน
ครับแม่
นั่นลง
อ๋อ
มันลดลง
แม่กินไปแรกๆก็ไล่อยู่ว่าติ
ไร
ครับ เบาหวานไม่มี โรคประจำตัวอย่างอื่นก็ไม่มี ก็สิเป็นแน่ก็คือ
ให้ ตากินน้ำมัน
อืม
ขวดเดียวเนาะมันกินสองคน
ครับแม่
กินสองคนมันก็บ่ได้โดนแล้วกินสองคนตาก็เดินได้เลย
อ๋อ บ่
ตาเก็บขานี่ไหม
ตาเลาอายุจักปี
อายุเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบ อ๋อ เป็นน้องแม่บ่
เป็นน้อง
โอ้ ได้ผู้บ่าวส่ำน้อยติซั้น
<laughs> ซุ่มน้อยแล้ว
<laughs> แม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ แต่ว่าแม่นี่แปดสิบสองแต่ว่าตาเจ็ดสิบสอง
จ้ะ จ้ะ
ครับ เลาก็กินนำกันนี่
กินน้ำกัน
ไล่บ่ของอี ของตา
ไล่เพิ่งก็ว่าไล่
ไล่คือกัน
จ้ะ
บัด
ทำงานได้ซุมื้อนี่แข็งแรง
แม่นบ่
เราได้กินอันนี้
กินตัวยาน้ำเรานี่
นั่นล่ะมันนี่เบิดแล้วก็เลยโอ้ยาเบิดแล้วเนาะ
อ๋อ แต่ก่อนนี่ครับ ตาพัดแม่มากินตัวยาน้ำเรานี่ มันเป็นจั่งใด
มันมีกำลัง
มีแรง
มีแฮง
มันบ่เมื่อย
นอนก็หลับดี
นอนหลับดี
จ้ะ
อ๋อ นอนหลับ
กินข้าวก็แซ่บ
กินข้าวก็แซ่บ เจริญอาหาร
นั่นล่ะ นั่นล่ะเจริญอาหารอยู่
<laughs> จักขวดล่ะครับแม่กินไป
เอาไปขวดเดียว
ขวดหนึ่ง โอ้ ขวดหนึ่งนี่ก็รู้เรื่องเลย
นั่นน่ะ
ว่าแม่นแล้วว่าติ กินข้าวได้
จ้ะ
นอนหลับ
จ้ะ
แต่ก่อนที่เราบ่ทันได้กินนี่แม่ การนอนของเรามันเป็นจั่งใด มัน
กัน
หลับๆตื่นๆบ่
หลับหลับตื่นตื่นนอนมันจังไดดอกหูเมียเรา
อืม ครับ
บ่หลับบ่ลง
คันได้รู้เมื่อแล้ว
หลับบ่ลงเลย
สิหลับอีกยาก
แต่อันนั้นคืนเด้อความดันคืน
อ๋อ
โอ้ขึ้นมันขึ้นมาขึ้น
ครับ
บึบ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 อู้นี่ตรงนี้ข้างกระไตนี่จะแข็ง
ครับแม่ เออ อ๋อ
ได้โทรมาบอกลูกบอกลูกลูกเลยโทรไปบอกว่าใส่น้ำตาลกินหัวตะไคร้
ครับ อืม อา
ใส่ตะไคร้กินว่าซั่น
บ่ เฮ็ดไปเฮ็ดไปคุอย่างแล้วว่าติ
เฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดจนแล่นอาบน้ำแล่นหยังเหียก็แตกกันผุผุวุบ
เออ ครับ
บัดนี้น้ำเทใส่หัว
อ๋อ ครับ
อีกจะคู่มานั่งอด
ครับแม่
รถ
อ๋อ
รถได้บัดนี้โอ้บ่ตายดอกบัดนี้
ครับ บ่ตายติ
นั่นแหละ
วันนี้ก็ได้บอกเขาเจ้าหาหยูกหายามากินแหน่ว่าติ
จังแหละ
ครับ ลูกสาวก็เลยส่งไปให้บ่แม่
นี่ลูก
อ๋อ
หลาน
ครับ เขาเจ้าส่งไปให้ฮอดบุรีรัมย์พู้นบ่
พูดแล้วส่งไปให้
อ๋อ แรก ๆ เอาไปกินนี่ก็ไล่จวด ๆ ๆ พู้นล่ะว่าติ
ไล่แล้ว
แล่นอ้อมบ้านบ่ล่ะมันไล่เรา
บบัดนี้ก็ยอมกินยอมกิน <laughs> โอ้ไปตั้งใดคือรถไปรีบ
<laughs> ยอมกินเอา เออ ครับ
คือรถจักรยานน่ะ
เอาขี่จักรยานติเดี๋ยวนี้
ขี่จักรยาน
ปั่นได้ติ
ปั่นได้
บ่ โอ้
แต่ก่อนโอ้ปั่นบ่ได้นี่มัน
เออ
โอนมันจังใดบุ
แม่นบ่
นั่นแล้วมันโอน
ปั่นจักรยานได้
ปั่นจักรยานไปร้านค้าไปละหารทรายไปนั่งได้เบิด
บ่
ก็อยู่โกกระปุกพุ่นมันก็ไปละหารทรายพุ่นมันไกลเติบเด้
ครับ แม่นบ่
นั่นแหละ
ครับผม โอ้ ตาเราก็แข็งแรงขึ้นแล้วว่าติแม่
จ้ะ
เลาเฮ็ดงานกุน ๆ อยู่หั้นล่ะว่าติ
โอ้ตาก็แบกไม้นี่ทอนี่ทอนี่ทอนี่แบกไม้เฮ็ดไม้ทานเฮ็ดตาลขายนี่ทอนี่
บ่ แม่นบ่ครับ อ๋อครับแม่
แกกิ้งวึบวึบวึบ
ครับ ปานผู้บ่าวส่ำน้อยพู้นล่ะติ
เดี๋ยวนี้ นั่นล่ะ แข็งแรงเดี๋ยวนี้
แบกของ แม่นบ่ โอ้ ก็กินไว้ดื่มไว้เนาะแม่เนาะ
โอ้ แกบ่เคยบ่นบ่เคยหยังดอกไปสั้นนั่นแหละ
เออ ครับผม อ้าว แค่ขวดหนึ่งสองขวดนี่ก็รู้เรื่องเลยแม่นบ่แม่
นั่นแหละ
เบาเนื้อเบาตัวดีบ่
เบาแล้ว
ตอนกินนี่เนาะ
มันเบามันหยังก็บ่มีหยังติดตัวเลยแล้ว
แม่นบ่ อยู่ได้
อยู่ได้
อ๋อน้ำหวานน้ำยา
นอนหลับก็สบาย
นอนหลับดีเนาะแม่เนาะ กินข้าวแซ่บ
หลับดี
อ้าว มื้อนี้ครับผมอยู่กับคุณแม่ลำดวนเพิ่นมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอยู่ทางเมืองชลบุรี มื้อนี้ครับผมถือโอกาสครับลาพี่ลาน้องไปก่อนในช่วงนี้ครับ กับยาน้ำของเราครับดื่มบำรุงกันทุกวัน ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้แม่เด้อ
จ้า จ้า
ขอบคุณหลาย ๆ ครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ